ทำไมเขาถึงนิยมนวดกระสายเส้นกันเพราะว่าคนที่อึไม่ออกฉี่กระปิดกระปอย ปวดมดลูกบ่อยปวด
อืม
อ่าเหมือนถึงปวดท้องมวนๆตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ปวดหลังปวดขา ปวดหน้าขา มันช่วยได้หมดเลย
อื้อหือ
มันก็จะเนี่ยมันจะได้เส้นเนี่ย
ตึงมากเลย
อือฮึ อ่ะ นี่ขาลง
หมดยัง
หมดแล้วจ้า
โอ้ย ไม่มีแรงถ่ายพี่เบิร์ดแล้วนะตั้งกล้องเลย
จะหลับแล้วใช่ไหม
หลับอะไร อย่าเรียกว่าหลับเลยจะสลบแล้ว
สบาย
เดี๋ยวขอกดอีกสามจุดนะ
ฮะ
เขาบอกว่าขอกดอีกสามจุดนะ
เอาไว้คราวหน้า
มาถึงแล้วเนาะก็นิดเดียว
โอ้ย ร้อนไปหมดเลย หมดลูกจะแตกไหมเนี่ย
ไม่แตกจ้า
โอ้ย
มันเป็นช่องว่าง
โอ้
ที่จริงมันมันเหมือนกดมดลูกนะแต่ว่ามันอยู่ด้านล่างของมดลูกมันเป็นเส้นประสาทด้านหลังอะ
ย โอ้ย
ถ้ามองถ้ามองเห็นภาพเหมือนเราเลาะซี่โครงออกมาแล้วมีแต่ซี่โครงแล้วมีเส้นประสาทด้านหลัง
โอ้ย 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 โอ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในวันนี้เราก็ยังอยู่กับน้องทีคนดีคนเดิมนั่นเองนะคะ ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาหลาย อี พี แล้วนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นภาคจบของโบนะคะ แต่ว่ายังมีในส่วนของการทำกัวซาที่บริเวณใบหน้าต่ออีก อี พี หนึ่งนะคะ เป็นตอนหน้าเพื่อนๆก็รอรับชมกันอีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบบเป็นให้พี่เบิ้ลแฟนโบมาเป็นแบบแทนนะคะ
ขอนิดนึงจ้า
โอ้ย
มันเหมือนจะเจ็บนะ
มันไม่เหมือน
โอ้โหท่าอะไรวะเนี่ย
เจ็บ
จะบินอยู่แล้ว
อันนี้กดท่านี้ทีจะได้ทั้งสองส่วนนะ ได้ยืดขาลูกค้าแล้วก็ส้นเท้าลูกค้าอยู่บริเวณหัวหน่าวพอดี
อือฮะ เออก็มาติ๊กตรงนี้พอดี
ใช่ค่ะ
อืม
มันจะได้ เห็นไหมเวลาลงเท้าอ่ะมันจะเจ็บน้อยกว่าลงนิ้ว
อืม
ขออีกจักหน่อย ที่บอกว่าจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยจักเถื่อแล้ว
โอ้ย ร้องขอชีวิต
ไหนๆก็ได้มาสัมผัสนิดนึง จริงๆว่าพี่โบผอมลงเยอะนะ
เอาสักคุ้มเลยนะ คุ้มก็ไม่ได้เจอกันสองปีนวดสักคุ้มเลย
อืม ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่คุ้มเท่าไหร่หรอก แต่ทีจะไม่ค่อยจับ
จะไม่ไหวอ่ะตรงเนี้ย
มันเป็นเส้นเล็กๆนิดเดียว
โอ้ยมันเจ็บมากเลยนะ โอ้โห ไม่ไหวใครอยากรู้มาลองเอง
พี่เบิ้ลย้ำแล้วย้ำอีกนะผมไม่เอา
ผมไม่เอาเจ็บ
ไม่เอาเจ็บนะ
เออ
เมื่อกี้คือแบบถ้าลวดกระใสคือจุดเมื่อกี้ด้วยปะ
ได้ค่ะ
โอ้ย เอามาลองกันเองนะคะ
มันคือบริเวณตั้งแต่ด้านหลังลงมานวดกระใสเส้นอะ
อืม
ทำไมเขาถึงนิยมนวดกระใสเส้นกันเพราะว่าคนที่อึไม่ออกฉี่กระปิดกระปอยปวดมดลูกบ่อยปวด
อืม
อ่าเหมือนถึงปวดท้องมวนๆตลอดเวลาแล้วก็ปวดหลังปวดขาปวดหน้าขา
อืม
มันช่วยได้หมดเลย
อืม
นี่ที่เส้นเมื่อกี้ที่ไม่ให้กดอ่ะ
ทนไม่ไหวจริง มือเราก็เย็นตัวทีก็อุ่นอุ่น
อ้าวหลุดออกมาเลยเหรอ
แงะอะไรนะเนี่ย แบบว่าเคยเคยแต่โดนแงะแต่ตอนนี้โดนแงะเองบ้างจะเป็นยังไงใช่ไหม
ห้าโมงสี่สิบห้าแล้วนะ
สงสัยพี่เบิ้ลไม่รู้
ไม่แป๊บเดียวของพี่เบิ้ลแค่สิบห้านาทีเอง ไม่ได้แบบนานขนาดนั้นของพี่เบิ้ลอะ
สำหรับคลิปนี้หรือว่าคลิปหลายๆตอนที่ผ่านมานะคะ ที่โบได้ถ่ายทำการนวดของน้องทีเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการนวดแก้อาการต่างๆนะคะ ก็ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะคะ ให้กำลังใจน้องที ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดทุกอย่างเลยค่ะนะโบจะได้มีกำลังใจไปให้น้องทีเนี่ยทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเจอตัวจริงน้องทีนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องทีไปได้เลยนะคะ น้องทีเนี่ย พิกัดนะคะ อยู่ที่สะพานใหม่นะคะ ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เนาะ เอ่อ เราก็โทรไปก่อนเนาะ เบอร์โทรน้องทีนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า แปด แปด หก สี่ นะคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นซับไว้ให้นะคะ น้องทีก็ รับนวดอยู่เนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากไปเรียนกับน้องที น้องทีก็เปิดสอนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลกับน้องทีได้โดยตรงเลยนะคะ
นิ้วนี่คือดึงกี่ทีก็ดัง โอ้ย นี่ดึงนิ้วกี่ทีก็ดังดังทุกนิ้ว
อืม
สภาพโดนผัวซ้อม
ยิ่งกว่า
อ่ะ ดูหน้าผัวหน่อย โอ้โห นี่ ผัว ผัวคิ้วเข้มใช่ไหม
โอ้ย
ที่กระตุกซ้ายขวานี่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ตัวเท่ากับฝ่ามือหนูเลยอะพี่บัว
ยังไม่จบจากตรงนี้
นิดนึง ไหนๆมาแล้ว
โอ้ย ขอร้องพอ ไม่เอาไม่เอา เสียว
กลัวเจ็บแล้วต้องแอนรอเลย
ใช่ ตอนนี้เสียวไปหมดแล้ว
เดี๋ยววันนี้เสร็จไปหาเสื้อคอเต่ามาใส่แล้วนะ
อือหือ
ขอร้องให้พอ
จับทางนี้จัง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
ขออีกทีนึงนะหนีบศอกไว้จ้ะ
โอ้ย
เนี่ยตรงบริเวณนี้ของพี่โบมันตึงมาก มันดังน้อยมากเลย
เออ
ดึงลงไปจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวขอยืดหน้าท้องนิดนึง ไม่ต้องเอาขาออกนะ เราไม่ต้องกลัวว่ายีจะหนัก
อืมเอาขาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
อืม อืม
มันก็จะเนี่ยมันจะได้เส้นนี้
ตึงมากเลย
อือฮึ หมดแล้ว หมดแล้ว
สภาพ
ยังสวยอยู่จ้า
แย่มาก
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะกำข้อมือเลย แอนมานี่
โอ้ย
โอ้ยแล้วตัวเด้หน่อยคนหน่อยนะแม่
พอแล้ว
ขยี้หัวหน่อย ใครเห็นก็ว่าเด็กประถมเลยเนี่ย ตัวน้อยหนึ่ง
โอ้ย
ทิปโทรโทรมาละ
อ๋อนัดไว้ตอนหกโมงเดี๋ยวต้อง โทรไปบอกก่อน
อ๋อมีนัดเหรอ
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้นัดไว้หลวมๆสิวนะแถวเนี้ยสิว <laughs> สิวกำลังมาเลยตอนเนี้ย
ฮอร์โมนไงถ้าไทรอยด์เป็นอย่างนี้ย
อืม คือพี่อะต้องกินแบบถ้าช่วงที่แบบกินยาคุมอะหน้าไม่มีสิวเลย
อืม
แต่ทีนี้พอแบบกะว่าแบบจะมีน้องเนี้ยเลยเออหยุดกิน
หนูไม่เคยกินยาคุมเลย
อืม
แต่ก็ไม่มีวาสนา
ต้องไปตรวจนะ
อืม
เออไปตรวจดีกว่าเผื่อมันมีอะไรแบบซ่อนอยู่เราไม่รู้ บางทีเลือดบางทีอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
อือหือ สบายนะทุกคนท่าเนี้ย
สบายแล้วค่ะ เนี่ย ที่นวดมากี่ชั่วโมงเนี่ยสาม
ถึงเหรอ
อืม อุ้ยผมมาถึงว่ะ
ถึง
ใช่
ความรู้สึกเหมือนโดนมาครึ่งวันอะ
แต่รู้สึกเหมือนนวดไปห้านาทีสิบนาที
โอ้ย เออมาสบายตอนนี้แหละทุกคน สบายแล้ว
ดูสภาพคนสบายก่อนโอ้โห
ตัว
สะบักสะบอมอะ
ตัวสีแดงหมดเลยอะ
แม่งเหมือนโดนลุมโทรมมาแบบ มาเป็นร้อยคนอะ
คือมันเหมือนจะตายจริง ขึ้นสวรรค์แล้วทุกคนตอนนี้
เรียบร้อย
โอ้ โอ้โห
มันรู้สึกสะเทือนถึงเบ้าตาไหม
โอ้โห โอ้โห
ฮะรู้สึกสะเทือนไหม
โอ้ย อย่างอีก
นิดนึงนิดนึง เช็คเบ้าตานิดนึง มันจะขึ้นตาใช่ไหม
อืม โอ้ย ยังไม่ปล่อย แย่แล้วนะ
นิดนึงนิดนึง
หมอหมอหมอแม่งขยันจังวะ
บีบใบกระท่อมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นะ
ทำไมถ้าว่าไม่ไม่ชาตาไม่ไม่ตาผ้ามาทีก็ไม่กดให้เหรอ นี่ ขึ้นตานะทุกคนเส้นเนี้ย
โอ้ย
เห็นไหมเป็นเส้นเล็กๆรู้สึกใช่ไหม
โอ้ย
สุดจริง กูให้หลายรอบแล้วนะใช่ไหม
ไม่ไหว
ให้หลายรอบแล้วนะปล่อยสักทีนึงเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
โอเคปล่อยของแท้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจ้า
<laughs>
โอ้ย
อ่ะพี่โบเสื้อพี่โบอยู่เนี่ย
ไหน
อ่าไหนตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ โบโบสบายเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็คือสบายหลุดพ้นหลุดพ้นแล้วค่ะเมื่อกี้คือแบบว่าแย่แล้วจะตายให้ได้เลยเมื่อกี้
ต้องต้อง
นี่ดูสภาพคนสบาย
ต้องคลีนต้องคลีนตัวเองหน่อยงัดอะไรออกมาบ้าง
อืมนี่โบสบาย เหรอ